ที่เขาไม่กินน้ำนี้ เพราะว่ามันไม่เย็น นี่พอไปเอาน้ำเย็นมาให้กินใหญ่เลย โถ โอเค โอเคหม่ามี้รู้ใจแล้ว ก็บางครั้งหนูก็ไม่กินน้ำเย็นน่ะ โอเค เราต้องดูว่าถ้าเกิดว่าร้อนๆกลับมาจะต้องกินน้ำเย็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านตอนบ่ายๆอากาศร้อนเฉยๆก็ไม่กินอย่างนี้เนาะ โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อืม ต้องค่อยๆสังเกต โอเค เดี๋ยวมาหม่ำอาหาร หม่ำอาหารค่ำครับ <laughs> หิวจัด ได้เวลาทำความสะอาดร่างกายแล้วครับ อืม นี่อุปกรณ์ก็พร้อมแล้ว เช็ดตัวแล้วก็แปรงฟัน แต่ก่อนอื่นหม่ามี้ต้องอบรมสั่งสอนเตี้ยก่อน เตี้ยลูก เวลาที่หนูเจอพวกหมาดุๆอ่ะ หนูไม่ต้อง หนูไม่ต้องไปสู้กับเขา ไม่ต้องไปไฟไฟกับเขา เข้าใจไหมลูก หม่ามี้จะปกป้องเตี้ยเองนะครับ รู้ไหม เจ้าสองตัวนั้นน่ะ เจ้าน้ำตาลกับเจ้าดำขาวตัวนั้นน่ะ มันไม่กลัวเตี้ยหรอก หม่ามี้เห็นแล้วมันไม่กลัวเตี้ยเลย แต่มันมันอะมันอะกลัวหม่ามี้ รู้เปล่า มันกลัวหม่ามี้ มันก็ไม่กลัวหม่ามี้หรอก แต่หม่ามี้ว่ามันกลัวไม้ในมือหม่ามี้ เออนะ ถ้าเกิดว่าเตี้ยจะไม่ไปทำท่าไฟเขาอะ มันจะง่ายกว่าหม่ามี้มากเลย ที่หม่ามี้อะจะกำราบพวกเขา เข้าใจไหมครับ ก็คือแค่หม่ามี้จ้องตาเขาแล้วทำท่าจะตีอะ เขาก็หนีแล้ว แต่ว่าที่เขาอะจะไฟอะ คือเขาจะไฟกับเตี้ย เออ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเตี้ยอยู่หลังหม่ามี้อะ ก็จบ แต่หนูไม่ไง หนูก็จะไฟไง มันเลยยิ่งทำให้ยิ่งยากรู้เปล่า หนูไม่ต้องไฟ รู้เปล่า หนูเป็นลูก หม่ามี้เป็นแม่ หม่ามี้จะปกป้องลูกเองนะครับ ให้หม่ามี้ปกป้องหนูนะ อ่า หม่ามี้จะดูแลทุกอย่างปกป้องไม่ให้มีอันตราย แล้วก็จะรักษาความสะอาดให้หนูด้วยนะ เดี๋ยวเช็ดตัว เดี๋ยวแปรงฟันนะครับ <laughs> ต้องสั่งสอนหน่อย